สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโชคจากสถานีอนาคตนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับความสำคัญของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้มีทุกบ้านนะครับที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไปถึงในประเทศไทยนะครับแต่ถ้าเป็นในเมืองนะครับในเมืองต่างๆในกรุงเทพนะครับหรือว่าตามต่างจังหวัดเองก็ตามเดี๋ยวนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไปครอบคลุมแล้วก็ถึงเกือบจะทุกที่ของประเทศไทยแล้วแต่ก็มีบางที่บางจังหวัดนะครับบางพื้นที่เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปไม่ถึงนะครับแล้วอยากมีความจำเป็นจะต้องการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะอย่าว่าแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยครับบางที่เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ยังไปไม่ถึงเลยก็มีนะครับก็ฝากผู้ใหญ่เอาไว้ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรากันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับใครที่ต้องการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้ามีโทรศัพท์บางค่ายบางโอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาก็สามารถเข้าไปถึงนะฮะเราก็จะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ได้แชร์ hotspot ต่างๆนะครับให้กับ คอมพิวเตอร์ของคุณนะฮะแต่สำหรับใครที่ อินเทอร์เน็ตมีการใช้งานที่จำกัดนะฮะในโทรศัพท์เนี่ยมีปริมาณ Data อยู่น้อยนะครับมันก็มีตัวเลือกมันก็มีทางเลือกนะแต่พูดถึงการแชร์ hotspot เนี่ยถ้า ใช้ชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวนะครับก็ผมว่าก็น่าจะโอเคแหละนะฮะสำหรับการแชร์ hotspot แต่สำหรับใครที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเป็นประจำอยู่ทุกวันนะฮะแล้วก็ ในบ้านมีสัก3คน4คนแล้วจะต้องแชร์ hotspot ตลอดเวลาอันนี้ผมว่ามันก็จะค่อนข้างมีความ ลำบากอยู่พอสมควรนะแล้วก็รู้หรือไม่ว่าโทรศัพท์เนี่ยถ้าแชร์ hotspot นานๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโทรศัพท์ของคุณก็คือว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยแบตเตอรี่จะหมดไวมาก นะครับแล้วก็เครื่องร้อนมาก นะฮะแล้วก็ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่เสถียรแล้วก็ไม่แรงเท่าที่ควรนะครับถ้าเป็นการแชร์ hotspot นะฮะแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีมีการพัฒนาของเรื่องราวของเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างไปไกลพอสมควรแล้วนะครับผมก็เลยไปหามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ไปเจอเจ้าตัว ก็ได้รู้จักกับ Wi-Fi 4G LTE นะฮะก็คือนั่นก็คือเราเตอร์ นะครับเราเตอร์ปกติเนี่ยแหละที่ใช้ตามบ้านทั่วๆไปในการต่ออินเทอร์เน็ตแต่เราเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษนั่นก็คือ สามารถปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิม โทรศัพท์ได้นะฮะนั่นก็คือเราเตอร์ 4G LTE นั่นเองที่เขาเรียกกันนะครับอ่ะวันนี้ผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมไปเจอ Wi-Fi 4G LTE เนี่ยอยู่ตัวหนึ่งนะครับจริงๆมีอยู่หลายตัวเลยแต่ตัวนี้เนี่ยที่ผมตัดสินใจเลือกซื้อมาใช้เองนะครับเป็นยี่ห้อ Tenda นะครับ Wireless N300 4G LTE VoTE Router นะครับทำไมถึงเลือกมาใช้เหตุผลก็คือว่า คือนอกจากเขาจะเป็นเราเตอร์ 4G เนี่ยที่สามารถปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือได้แล้วเนี่ย เขายังสามารถรับและโทร ได้ งงใช่ไหมคือจริงๆแล้วตัวนี้มันสามารถต่อโทรศัพท์บ้านนะครับเข้าไปที่ตัวเขาได้เลยนะครับแล้วก็ จะใช้เบอร์โทรของซิมการ์ดอันนั้นแหละในการโทรออกไปยังเบอร์อื่นๆหรือเป็นตัวรับในการเป็นตัวรับโทรศัพท์พูดง่ายๆคือโทรเข้าก็ได้โทรออกก็ได้นะครับ อันนี้คือความพิเศษของเขาซึ่งในท้องตลาดเนี่ย ไม่มียังที่ผมเห็นนะครับยังไม่มีเจ้าไหนแล้วก็ยังไม่มียี่ห้อไหนทำได้มี Tenda ตัวเดียวนะครับที่ทำได้คือสามารถโทรเข้าและโทรออกได้ผ่านโทรศัพท์บ้าน นะครับ งงไหม ไม่งงหรอก ถ้า <laughs> งงเลยย้อนกลับไปดูแล้วกันนะก็คือเอาโทรศัพท์มาเสียบอ่ะดูรูปประกอบแล้วกันเอาโทรศัพท์มาเสียบครับนี่โทรศัพท์ไหนโทรศัพท์นี่โทรศัพท์ อ่ะอันนี้คือโทรศัพท์นะครับเอาโทรศัพท์มาเสียบได้เลยนะครับแล้วก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้ ตัวมันเองก็ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดได้ด้วยนะครับหรือจะเอาสายแลนนี่เอาสายแลนมาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะครับ ง่ายมากๆเลย นะฮะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเราเตอร์ที่ตัวเล็กมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างแจ๋วเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวอันนี้ผมเปิดใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวจริงกันว่าเขาหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือตัวจริงของเจ้า Tenda N300 4G LTE นะครับตัวเล็กเลยทีเดียวเนี่ยนี่มือผมเนาะ มือจับอยู่ในอุ้งมือเลยทีเดียวผมจะเทียบกับอะไรดี ผมเทียบแบบนี้แล้วกัน กระปุกยาแซมบักเนี่ยตัวเขาเท่านี้เอง นะครับตัวก็เล็กมากๆนะฮะแล้วก็การใช้งานต้องบอกว่าง่ายมากๆเลยทีเดียว เนี่ยฮะวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆนะครับคุณเปิดกล่องออกมาเสร็จเรียบร้อยในกล่องก็จะมีเสาสัญญาณมาให้2ตัวนะครับเสาสัญญาณแบบนี้2ตัว นะครับเป็นเสาอากาศ antenna เปิดกล่องปุ๊บ นะครับเปิดกล่องนะ เสียบเสา หมุนเสาเข้าไปที่ด้านหลัง แบบนี้ เสียบหมุนเสาเข้าไปที่ด้านหลังปุ๊บ ก็จัดแจงให้เรียบร้อย แล้วต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับเสาสัญญาณ wireless router ส่วนใหญ่เนี่ย อย่าไปหัก อย่างนี้อย่าไปทำอย่างนี้นะครับ สัญญาณมันจะไม่ค่อยออกนะครับสัญญาณมันจะไม่ดีนะครับวิธีการใช้งานที่ดีที่สุดก็คือตั้งเสาขึ้นมาตรงๆแบบนี้นี่แหละ นะครับ แบบนี้แหละนะครับไม่ต้องไปเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเลยนะครับขึ้นมาตรงๆแบบนี้แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์ ไปไหนนี่นะครับเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์เข้าไปปุ๊บ นะครับขั้นตอนที่ 2 เราก็ ใส่ซิม นะครับใส่ซิมการ์ดนี่แหละ ซิมการ์ดที่ของผมใช้นี่เป็นซิมเทพนะครับซิมเทพ Max Speed นะครับ80 กิกต่อเดือนเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะ ตัวนี้เนี่ยใส่ซิมเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะซิมใหญ่ๆอะครับ นะเป็นซิมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โอเคใส่เข้าไปเลย นะครับใส่เข้าไปที่ข้างใต้ตัวนี้ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับจะมีเสียงแก๊กๆนะเท่านี้เองแล้วก็ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ด้านหลัง รอนะครับรอจนสัญญาณติดเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูเลย ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับนี่ผมเปิดแล้ว นะครับ เห็นไหม นะก็จะมีไฟขึ้น นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณ power บอกว่าแล้วมีเสียบ power เรียบร้อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะลูกอย่าเพิ่งจับโต๊ะนะขยับแล้วสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะค่อยๆโหลด นะครับสำหรับเจ้าตัว Tenda เนี่ย wireless ตัวนี้นะครับสามารถต่อเข้ากับอุปกรณ์ได้ เยอะนะครับเยอะมากๆเลยเราสามารถเข้าไป config ใน อะไร ใน config ของตัวนี้เสร็จปุ๊บถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะสามารถเลือกได้ถึง100 IP นะฮะในการแจกอุปกรณ์นะครับแต่ว่าถ้าเยอะเกินไปเนี่ยมันก็ ลดหลั่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมาเนาะนะครับอ่ะ ตัวนี้วิ่งไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้ให้มัน โหลดก่อน ตอนนี้ยังเป็นสีแดงอยู่ ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับแรงเนี่ยตรงนี้จะเป็นระดับของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ นะเนี่ยตรงนี้ปึ๊บ เนี่ย ตรงนี้ จะเป็นไฟเหมือนเป็นเสาสัญญาณเลยครับถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงตรงนี้ไฟตรงนี้จะเต็มเนี่ยมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะให้มันได้วิ่งก่อน นะครับโอเคสัญญาณก็ค่อยๆขึ้นมา แค่นี้เองครับแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับ เปิด Wi-Fi แล้วก็เช็คสัญญาณนะครับว่ามีสัญญาณปล่อยมาจากตัวนี้หรือเปล่าชื่อของเขาก็คือจะเป็น Tenda นะครับ Tenda แล้วก็ตามด้วยชื่อของรหัสเครื่องนั้นๆนะครับส่วน password ก็อยู่ที่ด้านหลังเครื่องเลยนะครับอยู่ที่ด้านหลังเครื่องตรงนี้ปึ๊บ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับ password ก็อยู่ที่ด้านหลังเครื่องนะครับแล้วก็กรอกไปแล้วทีนี้ก็ล็อกอินใช้ Wi-Fi จากอินเทอร์เน็ตที่ปล่อยมาจากเจ้าตัว Tenda N300 ได้เลยนะครับ นะครับง่ายๆแบบนั้นเลยวิธีการใช้งาน ทีนี้อินเทอร์เน็ตที่ปล่อยมาจากเจ้าตัว wireless ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันจะเสถียรกว่านะครับดีกว่า แน่นอน อีกอย่างหนึ่งคือโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยไม่ร้อน ทีนี้ก็มีบางคนถามว่าแล้วใช้ Pocket Wi-Fi ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่าตัวเจ้าตัวนี้ ผมตอบแบบนี้นะครับก็คือว่า Pocket Wi-Fi เนี่ยเหมาะสำหรับการถือพกพาออกไปด้านนอก นะครับอย่างเช่นเวลาคุณไปเที่ยวตามต่างประเทศ หรือว่าไปกันอยู่ในรถเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่ม นะครับใช้ Pocket Wi-Fi สะดวกกว่า แต่สำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตของคุณ ถ้าคุณอยู่กับบ้าน นะครับใช้จากคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ 3-4 เครื่องในบ้าน นะครับแล้วก็ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ใช้เป็นลักษณะนี้นะครับ มีปลั๊กเสียบ ดีที่สุด นะครับเพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่คุณใช้ Pocket Wi-Fi โดยการเสียบชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้ตัวเครื่อง Pocket Wi-Fi เนี่ยร้อน แล้วแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเกิดอาการบวมขึ้นได้ นะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ลักษณะเป็นเราเตอร์แบบนี้ ตัวเขาเองไม่มีแบตเตอรี่ เสียบปลั๊กใช้งาน มีช่องระบายความร้อนต่างๆนะครับ ก็จะเหมาะกับการเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลา แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ซึ่ง Pocket Wi-Fi เนี่ยอย่างที่บอกก็คือเหมาะกับการออกไปข้างนอกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการใช้งานในรถ ก็ยังได้นะครับสำหรับ Pocket Wi-Fi แต่ถ้าเสียบปลั๊กนานๆ แล้วคุณใช้ตลอดเนี่ย ผมแนะนำเป็นตัวลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับ ก็คือมีปลั๊กเสียบมีอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้แล้วถ้าวันหนึ่งที่บ้านเราเกิดมีอินเทอร์เน็ตเป็นสายนะครับมาถึงแล้วทำยังไงล่ะ เจ้าตัวนี้จะใช้ได้อีกหรือเปล่า ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าด้านหลังของเจ้าตัวWi-Fi router ตัวนี้เนี่ย เขาจะมีช่องสายแลนมาให้ 2 ตัวนะครับ มีช่องเสียบสายแลนมาให้ 2 ตัว ก็คือคุณสามารถใช้อินเทอร์เน็ต ใช้ตัวนี้เป็นโมเด็มได้นะครับ เป็นเราเตอร์ในการแจกสัญญาณได้ หรือว่าจะเอาไปพัฒนาต่อเป็นพวก repeater อะไรก็สามารถทำได้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นช่องเสียบสายโทรศัพท์อย่างที่ผมบอกเนาะ แล้วก็ในกล่องเขาก็มีสายโทรศัพท์มาให้ แต่ว่า ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเอาใช้โทรศัพท์เสียบ ซึ่งข้อดีที่ตัดสินใจเลือกเจ้า Tenda 300 N300 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์แล้วเนี่ยผมว่า สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาครับ ราคาเขาไม่แพง ผมสั่งจากใน Shopee นะครับ สั่งจากใน Shopee เนี่ยราคาถ้าจำไม่ผิดนะ 1,770 บาท ณ ปัจจุบันวันนี้คือวันที่ 4 นะครับศุกร์ที่ 4 กันยายน 2563 ราคา 1,700 บาท ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะเพราะว่าเท่าที่เช็คไปเมื่อก่อนเนี่ยประมาณสักต้นปีหรือว่าประมาณปีที่แล้วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับซึ่งราคาตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับใช้งานกันได้ยาวๆนะครับ โอเคนะครับแล้วก็นี่ก็เป็น เนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องของ Wi-Fi router สำหรับใครที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับสายอินเทอร์เน็ตยังไปไม่ถึงลองดูแล้วกันนะครับ หาตัวช่วยหา เขาเรียกอะไรหา solution ในการจัดการกับการใช้งานการทำงานของคุณเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องสถานีอนาคตไปด้วยนะครับแล้วก็ จะพยายามหาคลิปหาอุปกรณ์ในการใช้งาน ในชีวิตประจำวันที่ใช้งานจริงๆนะครับขาดเหลืออะไรในชีวิตก็จะหามาใช้แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องสถานีอนาคตเนี่ยได้ดูกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มาลูกมา โอเคป๊าป๊าทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันต่อนะครับ โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปติดไว้
บ้าติดไว้ด้วยเหรอ
นี่ นี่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  นี่